แม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
เอาให้ไวกิด
ไปครับ
ไวขวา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 
สองอันดับครับในวัย4 ขวบครับเด็กขึ้นไปเด็กขึ้นไปโอ้ย สองอันดับให้ได้นะยืนหยัดอยู่สองอันดับให้ได้จะเข้าไปชิงถ้วยเลยแล้วเข้ามาครับเล็กเข้ามาเล็กเข้ามาเล็กเข้ามาอันดับที่1ครับแม่น้องฟีฟ่าครับ อันดับ2เป็นน้องแตงครับอันดับที่3ครับเป็นน้องกฤษนะฮะ และตามมาด้วยน้องโปรดจัดสองอันดับเท่านั้นนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
มองทางมองทาง ไปเก่ง
ไปครับ ไปฮะ โอ้โหรอบนี้แม่ทิ้งกันห่างฮะ ฉันคุณเล็กหน่อย มาเลยมาเลย เล็กอีกเล็กอีก เล็กอีกโน้มตัวไปโน้มตัวไปสับขาไปซ้ายขวาอย่าหยุดซ้ายขวาอย่าหยุดเร่งได้เร่งแซงได้แซงครับน้องชันคุณน้องกิตและน้องโปรดฮะ โปรดครับ ไอไดนาเลซิ่งครับครั้งที่2ในครั้งนี้ขอเสียงกองเชียร์ดังๆกับน้องๆหน่อยแล้ว ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับพวกคุณทุกท่านจงมาสร้างตำนานให้กับชาวหาดใหญ่ได้จดจำนะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
พร้อม ฟีฟ่าพร้อม เจ็ดพร้อม
ไปครับมาสร้างตำนานอีกสองก็เปลี่ยนกันอยู่3 4 5เลขมาหน่อยครับโชว์อยู่5ใบโชว์อยู่5ใบ1 2จะเป็นใครใครได้มาเป็นแชมป์ในวันนี้น้องโปรดน้องกิตน้องแตงน้องฟีฟ่าน้องวันจับน้องปอปอโอแล้วไม่ต้องติดไปหน่อยนิดหนึ่งอันดับสุดท้ายจะเป็นใคร1 2 3 4เลขขึ้นมาเลขขึ้นกันอยู่เราสุดท้าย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 เป็น ในวัย4 ขวบเลยครับได้แก่น้องโปรดนั่นเองขอบคุณครับนี่ ว่ายสวยหล่อมากเลยครับเป็นน้องโปรดครับอันดับที่5ครับ รับช่วยกับท่านสมศักดิ์คงปานครับประธานชมรมกีฬาเอ็กซ์ตรีมครับและอันดับที่4ครับเป็นใครเป็นไปได้น้องกฤษจาก FF ภูเก็ตเย้ นี่ดูรอย
ลงดีๆนะ ลงดีๆ